สวัสดีค่ะ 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 มาค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ต่อกันเลย จบจากสด on sale ของ King IT แล้วนะคะ จบจาก King IT สด on sale ของเราแล้ววันนี้นะคะ เราก็จัดกันไปเลยต่อกันไปเลยค่ะ กับสินค้าดีๆ ราคาประหยัด มาพร้อมกับการรับประกันแบบ lifetime จาก King IT ต้องที่นี่แน่นอนเลยค่ะ King IT เรื่องอุปกรณ์ network ครั้งใดอย่าลืมนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ King IT The King of Network วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ วันศุกร์แล้วเราต้องจัดโปรโมชั่นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ วันนี้จะมีทีมงานจาก King IT ทุกๆ สาขาเลยนะคะ สลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษในช่วงลดพิเศษสุดๆ ของวันศุกร์วันนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ขยับเขยื้อนร่างกายกันเข้ามาไม่ว่าคุณต้องการ network ผ่านทางช่องทางไหน ผ่านทางช่องทาง Line แอดหรือ ฮอตไลน์ของเราหรือผ่าน Official Store ผ่านช่องทางออนไลน์ JD Central Shopee Lazada หรือบนแพลตฟอร์ม ต่างๆ ทุกช่องทางเลยนะคะ และข้อมูลข่าวสารต่างๆของเราเนี่ย แปะไว้บนหน้า Facebook ของ King IT เรียบร้อยแล้ว สะดวกแบบไหนจัดแบบนั้นเลยนะคะ เอาตามใจลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ไป วันนี้วันศุกร์แล้ว มันก็จะป่วนๆเพี้ยนๆนิดนึงวันนี้วันศุกร์ มาค่ะ วันนี้ขอต่อด้วยตัวรับ Wi-Fi นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรับ Wi-Fi AC ที่สามารถรองรับ 2 ย่านความถี่ อุปกรณ์ตัวนี้เอาไว้ช่วยแก้ปัญหาสำหรับโน้ตบุ๊ก PC คอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่มีช่องรับ Wi-Fi ในย่าน 2.4 ที่ไม่แข็งแรงหรืออาจจะทำปฏิกิริยาและยิ่งกว่าสารเคมีอีก อาจจะทำปฏิกิริยากับสัญญาณ Wi-Fi และนำมาใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ วันนี้นะคะ King IT ของเราก็ขอนำเสนอตัวรับ Wi-Fi USB ที่มีเสายาวใหญ่ รับสัญญาณและส่งสัญญาณเร็วทะลุทะลวงแน่นอนค่ะ นี่เลยแทนแทนเป็นตัวรับ Wi-Fi รุ่น A650UA นะคะลูกค้า ภายใต้แบรนด์ TOTOLINK และการจัดจำหน่ายจากบริษัท King IT Network และที่สำคัญตัวนี้รับประกัน Lifetime รองรับ 2 ย่านความถี่นะคะ ย่าน 2.4 และย่าน 5G ค่ะ ย่าน 2.4 มีความเร็วอยู่ที่ 200 เมกะบิต per sec และย่าน 5G นะคะ เร็วแรงทะลุทะลวง รับสัญญาณและส่งสัญญาณได้ดีถึง 433 เมกะบิต per sec กันเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยี MU-MIMO มาพร้อมกับเทคโนโลยี MU-MIMO นะคะ ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีต่างๆ อุปกรณ์สัญญาณ Wi-Fi ต่างๆเนี่ยตัวนี้ต้องเข้าแล้วค่ะ MU-MIMO ในอุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi ตัวรับ Wi-Fi ของ King IT เนี่ยจัดมาให้ครบทุกตัวค่ะ ไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นไหนหรือนำรุ่นไหนไปใช้เทคโนโลยี MU-MIMO ก็จะอยู่ในตัวอุปกรณ์ตัวนั้นเรียบร้อย แน่นอนมาค่ะตัวนี้ แกะดูสินค้าข้างในกันเลยค่ะ ขายของแล้วนะ เข้าสู่ช่วงขายของค่ะ แกะออกมา โอ้โห เสายาวใหญ่ถูกใจคนไทยแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ แฟวนี่หน้าตาเขาอุ๊ยขอโทษค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้านี่ เสาตั้งตรงมาพร้อมกับ Void King ในการรับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณีค่ะ นี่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 ดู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 ค่ะลูกค้าดู มาพร้อมกับการรับประกัน lifetime จาก King IT นะคะนี่ TOTOLINK ค่ะลูกค้า TOTOLINK ค่ะ ตัวนี้ TOTOLINK ค่ะลูกค้า นี่แบรนด์ TOTOLINK ค่ะ ตัวนี้ปั๊มนูนแบรนด์เรียบร้อยนะคะ เป็นพอร์ต USB นี่ เสียบเข้าไปแล้วใช้งานได้เลยค่ะ ตัวนี้ มีเสายาวใหญ่สามารถหมุนรับปรับองศาในการรับสัญญาณได้ดีมาก อย่าใช้คำว่าดีมาก ดีเยี่ยมดีจริง ๆ เยี่ยมจริง ๆ นี่ต้อง King IT ตัวนี้นะคะ เป็นตัวรับ Wi-Fi USB adapter รุ่น N6A650UA รองรับ 2 ย่านความถี่ ย่าน 2.4 มีความเร็วในการรับสัญญาณ Wi-Fi อยู่ที่ 200 เมกะบิต per sec และย่าน 5G นะคะ รับได้ถึง 433 เมกะบิต per sec ค่ะ และมาพร้อมกับเทคโนโลยี MU-MIMO นะคะ setup ง่าย ติดตั้งง่าย เสียบเข้าไปปุ๊บ สามารถใช้งานได้เลย สุดยอดมาก ๆ นะคะ ราคาก็พิเศษมากสำหรับวันศุกร์นี้นะคะ ปกติจากราคาขายอยู่ที่ 570 บาทสำหรับราคาขายหน้าร้านทั่วไปนะคะลูกค้า 570 บาท แต่ในช่วง1ชั่วโมงไลฟ์สดนี้ขอจัดโปรโมชั่นพิเศษ ในราคาเลขสวยมาก 468 บาทเท่านั้นค่ะ 468 บาทจะทำให้ Wi-Fi ในบ้านของคุณไหลลื่นปรื๊ดปรัดแน่นอนไหลทะลุทะลวงไปเลย ตัวนี้เป็นตัวรับ Wi-Fi นะคะลูกค้าไม่ใช่ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi เป็นตัวรับ Wi-Fi USB adapter ที่มีเสา เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าว่า มีเสาแล้วจะทำให้เรารับสัญญาณได้ดี ไม่มีสะดุดแน่นอนค่ะ สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลกันเข้ามาใน inbox นี้ได้เลย ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ 1 ชั่วโมงนี้ 2 ตัวเท่านั้นในราคา 468 บาท อย่าลืมนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้ว เอาไปใช้ที่บ้านในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สามารถทำงานตรงไหนก็ได้เคลื่อนย้ายก็สะดวก รับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนก็ทุกกรณีอีก อีกต่างหากสุดยอดมากเลยนะคะ สินค้าดีๆ ราคาดีๆ แบบนี้ ต้องที่นี่ค่ะ King IT ไปแล้วนะคะ จะเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ ขอให้วันหยุด เสาร์อาทิตย์นี้ทุกๆคน ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกอยู่บ้าน safe zone stay home อยู่บ้านให้ปลอดภัยห่างไกลโควิด อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ